เอาละค่ะ ในวันนี้เดี๋ยวอิงจะมาแนะนำเกมสนุกแถมเล่นกันฟรีให้กับเพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันต่อ คลิปนี้จัดมาแนะนำกันถึง ห้า เกม พี ซี อันน่าเล่นใน Steam มีหลากหลายแนวเกมให้เล่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีเกมอะไรกันบ้างนะ ถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยค่ะ เรามาดูเกมที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวอิงจะพาไปเอาชีวิตรอดในแดนล่มสลาย รายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้กับเกมฟรีภาพอลังการ พร้อมมาทำภารกิจเสี่ยงอันตราย ภายในเกมที่มีชื่อว่า Deathly Stillness นับว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในโลกที่มนุษยชาตินั้นถูกการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกกลายมาเป็นซอมบี้ ในมุมมองเกมแบบบุคคลที่สาม พร้อมออกสำรวจตามสถานที่ต่างๆ รวบรวมเหล่าทรัพยากร ไอเทม อาวุธ อุปกรณ์ในการทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อผ่านไปยังด่านต่อไป แต่จะมีไอเทมในการเพิ่มเลือดที่ภายในเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีใส่เข้ามาเพื่อเสริมความท้าทายในการเอาตัวรอด ฉะนั้นทางผู้เล่นก็ต้องระวังตัวในช่วงปะทะกับเหล่าซอมบี้เพื่อป้องกันตัวเองกันหน่อยนะคะแถมเกมนี้ก็ยังมีผู้พัฒนาเพียงคนเดียวที่ทำเกมขึ้นมาภายในระยะเวลาอันสั้นเพียงแค่ สิบ วันในการสร้างเกมนี้ขึ้นมาอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจเกมนี้เนี่ยสามารถไปโหลดเล่นบน พี ซี จากใน Steam กันก่อนได้เลย ตัวเกมเป็นแบบระยะสั้นสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมเล่นอยู่ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ลอง แนะนำให้ไปลองเล่นเกมนี้ดูกันนะคะ ส่วนเกมที่สองนั้นมาดูเกมผจญภัยในแดนแฟนตาซี ที่เกมนี้มีให้เล่นกันฟรีๆทั้ง พี ซี และยังมีบนมือถือกับเกมที่มีชื่อว่า Summoners War Chronicles นับว่าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นำเสนอเรื่องราวในจักรวาลของเกม Summoners War ซึ่งจะพาทางผู้เล่นเนี่ยย้อนกลับไปก่อนเกิดภาค Lost Centuria เรานั้นจะมาเป็น Summoner มากฝีมือที่ได้เดินทางไปทั่วโลกกว้าง มีตัวละครหลักให้เลือกเล่นกัน สาม ตัวละคร อันได้แก่ออเบีย คีน่า และก็คีฟแต่ละตัวละครนั้นก็จะมีทักษะ skill ความสามารถที่แตกต่างกัน ออกไปต่อสู้กับเหล่า monster ปีศาจที่คุ้นหน้าคุ้นตากันในจักรวาลเกมนี้กัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบตะลุย dungeon สามารถตั้งปาร์ตี้กับเพื่อนๆไปล่าบอสสุดโหดกันได้ มีระบบหอคอยสุดท้าทาย มีภารกิจรับของรางวัลมากมายให้สะสมกัน รวมไปถึงระบบท้าดวล พี วี พี ก็ใส่เข้ามาในเกมนี้ ให้กับสายดวลฝีมือได้มันกัน แถมยังมีการใส่ระบบ เอ็น เอฟ ที เข้ามาให้กับสายบล็อกเชนได้ติดตามกันอีกด้วย ใครที่ติดตามเกมนี้และอยากลองเล่นก็สามารถไปโหลดกันได้ใน Steam กันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตะลุยสงครามตีป้อมรูปแบบออนไลน์ในโลกแฟนตาซีที่มีดีทั้งระบบเกม และภาพกราฟิกที่ดูน่าเล่นกับเกม Warlander ตัวเกมทำออกมาแนวแอคชั่นผสม MOBA พร้อมให้ทางผู้เล่นไปร่วมด้วยช่วยกันกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ ลงสนามไปบุกยึดตีป้อมกันด้วยทักษะ skill ที่มีกันให้มันเลยค่ะ ตัวเกมนี้ได้มีการรองรับผู้เล่นได้มากถึง หนึ่งร้อย คนไปต่อสู้กันในมุมมองเกมแบบบุคคลที่สามโดยจะมีสายอาชีพให้เลือกเล่นกันอยู่ สาม สาย อย่างเช่นนักรบสายแท้ง พระสาย heal และก็นักเวททำ damage จากนั้นตัวเกมเนี่ยจะมีการแบ่งทางผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย และจะมีการจัดทีมผู้เล่นทั้งหมด ห้า ทีมด้วยกัน แต่ละทีมจะมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนไปร่วมด้วยช่วยกันต่อสู้ในการคว้าชัยชนะกันค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ก็มีระบบทักษะ skill ชุดสวมใส่ ไอเทม ชุดเซตต่างๆ ที่เราสามารถปรับแต่งกันได้ และยังสามารถเปลี่ยนคลาสสายอาชีพในระหว่างการรบได้อีกด้วย อีกทั้งทางผู้เล่นสามารถวางแผน คิดกลยุทธ์ในการเอาชนะฝ่ายตรงข้ามกันได้หลายแบบ และยังสามารถสร้างฐานป้องกัน เครื่องมือพังประตูค่ายของเหล่าศัตรู ไว้เป็นกลยุทธ์ศึกของเราเพิ่มเติมกันได้ด้วยค่ะ ใครที่ชอบเกมในสไตล์นี้เนี่ยสามารถไปติดตามกันก่อนได้เลย ตัวเกมเปิดให้เล่นกันฟรีๆแล้ว บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation ห้า Xbox Series X และก็ Xbox Series S ค่ะ ต่อมาเป็นเกมที่ สี่ เดี๋ยวอิงจะพาไปแนะนำอีกหนึ่งเกม Action MOBA ในสไตล์ ที พี เอส มีทั้งภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม และก็ยังเปิดให้เล่นกันฟรีๆอยู่นะ กับเกมที่มีชื่อว่า Paragon The Overprime เกมนี้ทางผู้เล่นทั้งหลายจะมาประชันหน้าต่อสู้กันแบบ ห้าต่อ ห้า พร้อมงัดกลยุทธ์ของเหล่าตัวละครฮีโร่ออกมาร่วมด้วยช่วยกันต่อสู้กับเหล่าเพื่อนๆในทีมเพื่อชิงชัยชนะกันใน Prime Battlefield ให้สำเร็จ เกมนี้ก็มีเหล่าฮีโร่หลากหลายประเภทให้เลือกใช้การตามถนัด ไม่ว่าจะเป็นสาย Warrior Support Ranger Tank Caster และก็ยังมี Assassin นักฆ่านั่นเองค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าทางผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้ทักษะ skill ความสามารถของแต่ละตัวละครไปพลิกแพลงสถานการณ์กันได้ และยังให้ทางผู้เล่นใช้กลยุทธ์หลากหลายรูปแบบเพื่อชิงชัยกัน ทางด้านภาพกราฟิกเนี่ยถือว่าทำออกมาสวยงามน่าเล่นเลย ส่วนตัวเกมนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วง Early Access เป็น part เริ่มต้นอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบเกมแนว MOBA อยากลองเล่นกันก่อน ก็สามารถไปลุยกันก่อนได้ อีกทั้งเกมนี้ยังมีการอัปเดตแผนที่ใหม่ๆ อย่าง Agnis แห่งแสง รวมไปถึงฟีเจอร์การขยาย minimap ให้ใหญ่ขึ้น เพื่อที่ทางผู้เล่นเองเนี่ยสามารถชำเลืองมองแผนที่ในระหว่างที่เล่นได้อย่างมีกลยุทธ์มากขึ้นอีกด้วย ใครที่สนใจสามารถไปตามโหลดกันได้ใน Steam เลยนะ ปิดท้ายกันด้วยเกมเอาชีวิตรอดผสม เอ็ม เอ็ม โอ เอฟ พี เอส ที่ใครเห็นแล้วต้องแอบนึกถึงเกม Minecraft ในเวอร์ชัน WarZ กับเกมที่มีชื่อว่า STALCRAFT โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาเอาชีวิตรอดในโลกแห่ง Chernobyl Exclusion Zone รายล้อมไปด้วยเหล่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์อันน่ากลัวในโรงงานร้าง ที่ทำให้นึกถึงเกม Stalker Chernobyl กันได้เลยค่ะ และเกมนี้เนี่ยจะให้เราทำภารกิจสำรวจพื้นที่อันสุดอันตราย สามารถรวบรวมไอเทมเจ๋งๆ เพื่อเอาตัวรอดในแดนสนธยา จากเหล่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่จ้องจะมากัดกินเรา รวมถึงการป้องกันตัวเองจากกลุ่มผู้ไม่หวังดี ภายในเกมนี้ยังมีการรองรับการเล่นทั้งแบบ พี วี พี และก็ พี วี อี ในโลกที่ผู้คนต่างแย่งชิงทรัพยากรไล่เข็นฆ่ากัน และเรานั้นก็ต้องมาป้องกันตัวเอง ซึ่งเกมนี้ก็ยังสามารถรวมกลุ่มกันกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ แบ่งฝักฝ่ายเพื่อเอาตัวรอดกันได้อีกด้วย สำหรับเกมนี้เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆบน พี ซี สามารถดาวน์โหลดกันได้ใน Steam นะคะ สำหรับในคลิปนี้อิงได้มาแนะนำครบทั้ง ห้า เกมกันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมที่มาแนะนำกันนะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบในคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของอิงกันไว้ได้เลยค่ะ หรือกดแตงกดจอยกันเข้ามาให้กำลังใจกันได้ในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ